สวัสดีครับ wannahome อี พี นี้เรามีข้อมูลทรัพย์น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการหรือนักลงทุนที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่ตอนนี้ ทรัพย์ของเราวันนี้เป็นตึก ห้า คูหา สาม ชั้นครึ่ง ติดถนนเพชรเกษม แยกหมอศรีครับ ถ้าจะกล่าวว่าตึกนี้ตั้งอยู่บนทำเลทองฝังเพชรก็ไม่ผิดครับ นอกจากจะติดถนนเพชรเกษมแล้ว สองฝั่งฟากถนนนี้ก็ยังเป็นชุมชนขนาดใหญ่ครับ ก็คือชุมชนในซอยหมอศรีและชุมชนในซอยวัดเทียนดัด มีทั้งบ้านพักอาศัย โรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นแหล่งงานที่สำคัญในบริเวณนี้ บริเวณนี้ยังใกล้กับโรงเรียนอีกสองแห่ง ก็คือโรงเรียนยอแซฟ และโรงเรียนมารีอุปถัมภ์ ด้านหน้าตึกมีสะพานลอยครับ แล้วก็มีป้ายรถเมล์ เป็นจุดที่ใช้ในการรอรถ สามารถที่จะเลือกใช้ขนส่งสาธารณะได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ รถสองแถว รถตู้ รถแท็กซี่ หรือแม้แต่วินมอเตอร์ไซค์ การเดินทางสะดวกมากๆครับเราตัดภาพมาดูด้านในตึกกันบ้างครับ พื้นที่ด้านล่างทั้ง ห้า คูหาจะติดกันหมดครับ ที่เราเห็นก็คือด้านหน้ามี สาม คูหา ด้านหลังอีก สอง คูหา พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้า ตารางวา หรือ สามร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร อย่างที่ท่านเห็นในภาพนะครับผมว่าเขาได้กั้นห้องไว้หนึ่งห้องเป็นห้องกระจก ท่านสามารถที่จะนำห้องนี้มาเป็นสำนักงานได้เลยทันทีครับ มีห้องน้ำในตัวด้วย ถึงแม้ว่าตึกนี้จะเป็นตึกเก่าก็จริงนะครับ แต่ได้รับการรีโนเวทเป็นอย่างดี สภาพก็จะเหมือนใหม่ และนี่ก็คือมุมมองจากบริเวณชั้นลอยครับ ในส่วนของชั้นลอย ชั้นสอง ชั้นสาม เขาจะกั้นเป็นห้องพักครับ สิบหก ห้อง มีห้องน้ำในตัว ห้องแต่ละห้องค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับ สามารถที่จะตกแต่ง บิวท์อิน ใส่เฟอร์นิเจอร์ ติดแอร์ แล้วก็เก็บค่าเช่าเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่พัน บาทได้สบายๆ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตก็จะเห็นได้ว่าภายในตัวตึกมีความโปร่ง โล่งสบายมากๆครับ อากาศถ่ายเทสะดวก และก็มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไฟเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญก็คือดาดฟ้าครับ สามารถที่จะกั้นเป็นห้องเก็บของเก็บสต็อกสินค้าได้สบายๆเลยครับ หรือใครที่มีความฝันอยากจะทำสวนนะครับ บนดาดฟ้าเนี่ยท่านก็สามารถที่จะทำเป็นสวนผักลอยฟ้า หรือทำเป็นสวนนั่งเล่น จิบน้ำชา หรือทำเป็นสถานที่แฮงเอาท์ในช่วงเวลาเย็น อากาศดีมากๆครับบนนี้ และวิวสวยด้วย ตึกนี้ทำเลทองจริงๆครับ นอกจากติดถนนใหญ่แล้วยังติดขนส่งสาธารณะ ติดแหล่งชุมชน แหล่งงาน โรงเรียน แหล่งช้อปปิ้ง อย่างบิ๊กซีอ้อมใหญ่ โลตัสสามพราน ห่างจากตรงจุดนี้ประมาณ หก กิโลเมตรเท่านั้นครับ โรงพยาบาลวิชัยเวช โรงพยาบาลมหาชัยสอง ห่างจากตรงนี้ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง นอกจากจะทำเลดีแล้ว ราคายังน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเขาขายต่ำกว่าราคาตลาด และในส่วนของโอกาสทางธุรกิจมีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมขายมอเตอร์ไซค์ ร้านสะดวกซื้อ บริการขนส่งทางไปรษณีย์ ร้านวัสดุก่อสร้าง ร้านยา ขายเครื่องมือแพทย์ คลินิกแพทย์เฉพาะทาง ร้านเสริมสวย และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ มีคำถาม หรืออยากจะนัดดูทรัพย์ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ wannahome อี พี นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ